สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยผมว่ากลับอยู่กับผมในรายการเกม Review Thailand ครับผมแล้ววันนี้เราก็มาอยู่ที่เกม Gmod กับ map Spooky Mansion นะครับผมแล้ววันนี้ก็มีแขกรับเชิญครับขอเสียงกันเลยนะครับ โอเคฮะแล้วก็คุณโอ๊คสงสัยไหมครับว่า map นี้มันคือ map อะไรครับ
ไม่รู้ฮะ
เพราะดูจากการเปิดตัวฮะคุณโอ๊คเห็นไหมฮะมันเป็นอะไรที่แบบสุนทรีมากเลยนะคุณโอ๊ค มีทั้งเสียงดนตรีนะแล้วมันก็บอก มันเขียนบอกว่า เราจะพร้อมเข้าไปในห้องนี้เมื่อทุกคนพร้อมที่จะ ร่วมเล่น คุณโอ๊คพร้อมไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าแมปนี้มันคืออะไรกันแน่ดูจาก การเปิดตัวแล้ว มันต้องเป็นอะไรที่แบบperfect อลังการเวอร์วังอะไรแบบฟุ้งฟิ้งอะไรแบบนี้นะฮะคุณโอ๊คฮะ
ฮะ
แบบประมาณแบบน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยโอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปเลยครับผมไป อุ้ยเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ โอ้ย เสียง โอ้ย ทำไมเสียงดังยังวะ เฮ้ยหูจะแตก ว้าย โอ้ยโอ้โหผมนี่ อ้าว อ้าว
อืม
แล้วไงเรามาอยู่ในเนี่ยเดี๋ยวทำไมมันกลายเป็น horror map ไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเป็นไรเฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ย คืออย่าบอกนะท่านผู้ชมผมเปิดเสียงแบบเต็ม max เลยฮะไม่ต้องใส่ว่าทำไมเสียงเกมมันดังเพื่อความหลอนฮะแบบนี้ทีแรกนึกว่าจะเป็นแบบ map ที่มันแบบ แบบสนุกสนานอะไรอย่างงี้ แต่ที่ไหนได้ มันเป็น map horror และเสียงอะไรก็ไม่รู้อ่ะ โอ้แต่ละห้อง เอาไงดีครับคุณโอครับโอเคเดี๋ยวเราจะส่งหน่วยกล้าตายของเราไปก่อนนะครับผมโอเคครับคุณ ชิคเก้นครับผมคุณช่วยลองเข้าไปข้างในให้ กับผมหน่อยสิครับ ผมอยากรู้ครับว่าคุณจะเจออะไร มันก็ไม่มีอะไรนี่วะ
โอ้ย
นึกแล้วใช่ไหมมันต้องเป็นแบบนี้
ใช่
โอ้โห แล้วทาง แต่ละทางฮะคุณโอ๊คฮะผมว่าคุณกลับมาเป็นคนดีกว่าครับเดี๋ยวความน่ากลัวมันจะไม่เหลือครับท่านผู้ชมครับ
ไม่เอาไม่เอาตรงนี้แหละผมพอใจผมพอใจ
โอเคฮะนี่ อ้าวคุณโอ๊คไปไหนแล้วครับเรายังไม่ได้ไปสำรวจเลย
กูว่าไปดูห้องเลยดีกว่ามา
เอาที่คุณโอ๊คสบายใจนะฮะ นี่อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
เอ๊ะมันเหมือนมันจะถูกปิดเอาไว้นะ ตีไม่ได้ด้วยเรามีแต่แฉลงอย่างเดียวครับผม
ที่ล็อกอะไรด้วยอ่ะ
เราต้องไป
แต่ละห้องเนี่ยโอ้โห
แล้วเสียงอะไร กูชักกูรำคาญเสียงเหลือเกินโอเคไหนดูซินะฮะเดี๋ยวผมจะขอไป โอเคมันค่อยเป็นผู้เป็นคนหน่อยแม่มาเล่นเป็นมันลงมาแรงเป็นไก่นี่มันเดี๋ยวมันไม่มีความน่ากลัวโอเคฮะ เราไปสำรวจกันก่อนเลยนะครับผมโอ้ยทำไมมันมีความแหลกมีความแหลกอุ้ยอะไร ตกใจหมด ไม่รู้ว่าตัวอะไรวะโถ่เอ้ยเอาละฮะเรามาอยู่ในเหมือนเขาวงกตนะครับผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะจะมีอะไรรอเราอยู่ครับผมบนเป็นเขาวงกตนะฮะโอเคเฮ้ยอะไรอ่ะ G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  D รหัสเหรอหรืออะไร99 99D เหรอหรือคืออะไรผมได้คีย์บอร์ดมาครับผมเดี๋ยวเราไปดูแล้วว่ามันเอาไปทำอะไรได้บ้าง อาจจะไขประตูนั้นได้นะฮะอุ้ย เสียงอีกแล้ว เฮ้ยอ้าวเฮ้ยตะกี้เหมือนคีย์บอร์ดมันหายไปในนี้เหมือนว่าเราไปไขรหัสโอ้โห กูชักรำคาญเสียงแล้วนะมันบอกว่าให้เราไปหากุญแจข้างในบ่อน้ำนี่ เดี๋ยวผมจะลงไปนะครับคุณโนครับ โอ้ยร้อนร้อนร้อนน้ำร้อนน้ำร้อนโอ้ยโอ้ยอะไรวะอะไรวะกุญแจอยู่ไหน นี่ไง โอ้ ไม่มาช่วยกูเลยครับขอบคุณครับตะกี้ประตูไหนเนี่ยลืมละอ๋อประตูนั้น
นู่น
ว่ายน้ำ นะเดี๋ยวเรา โอ้โหแล้วแบบอ่ะเฮ้ยอีกามันบินในน้ำได้เลยเหรอวะ อ้าวตายเลยเฮ้ยแล้วคีย์บอร์ดโอ้ยนี่คีย์บอร์ด เอ้ยลงไปขึ้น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 โอเคแล้วก็เอาไปใส่ในประตูนั้นเอาละเรารู้สูตรแล้ว มับเข้าให้ แล้วคือมันจะปลดล็อกให้เราเหรอหรือเอ้ยนี่ไง
อ๋อมันปลดล็อกไปสองอันแล้วไง
เนี่ยครับหมดปลดล็อกแล้วโอเคงั้นก็โอ้โหต้องเข้าประตูทุกอันเลยนะคุณโอ๊คฮะโอ้โหแล้วแต่ละประตูเราจะเจออะไรบ้างก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมโอ้โหคุณโอ๊คครับนำสิครับ
อืมไม่อ่ะ
เนี่ยวันเลือกอยากบอกว่าคุณโอ๊คอ่ะเป็นคนขี้กลัวนิดหน่อยเล่นไปขาไปเลยขามึงยืดอย่างนั้นโอเค โอ้ยอะไรวะเนี่ย อุกกาบาตนะครับคืออะไรอ่ะตีก็ไม่ได้ผมโอ้ทางยาวเอ้ยอะไรเอ้ย เจอของแล้วผม อะไรอ่ะ 66E เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไร 66E คืออะไร นะฮะแล้วก็เจอเสียงไม่พึงประสงค์อีกแล้วนะ มันอาจจะแสบหูไปหน่อยนะแต่ก็โอเคเราผ่านไปได้ด้วยดีครับผมกับประตูนี้ไปแบบ อ่ะปลดล็อกไปอีกอันหนึ่ง เราต้องเร็วครับเราต้องทำเวลาครับผม โอ้โหแล้วประตูมันเยอะมากบอกเลยครับผมน่าจะใช้เวลาพอสมควร มาห้องนี้ครับผมคุณโอ๊คครับนำไปครับมึงมีปืนนะเนี่ยมึงได้เปรียบเนี่ย อุ้ย เสียงอะไรวะ
สถานที่อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ เอ้ยอะไรอ่ะ มีโอ้โหแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้าชิบหายเดี๋ยว
เฮ้ย
กดรหัสเหรอกดรหัสเหรอ 10 10 8 4ใช่ไหมไม่ใช่4
อะไรกด เร็ว
4 4 4 3 4 4 4 3 4ไม่ใช่1
เลยจารีเต้
1 2 3 4ไม่ใช่มันไม่ใช่6 9 6 9อุ้ย ทะลุแมป
เออ
ไอ้เชี่ยนี่มันห้องหลอกหรือเปล่า <laughs> ห้องหลอกเหรอเนี่ย
โอ้ย
คุณโอ๊คอย่าผมว่าเราอย่าไปเข้าเลยดีกว่าครับ <laughs> ผมว่าเป็นห้องหลอกอะตะกี้นี่เดี๋ยวเนี่ย คุณโอ๊คโอเค ห้องต่อไปครับผมโอ้ห้องนี้ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะฮะท่านผู้ชมคุณโอ๊คครับ ดูฮะเหมือนจะไม่มีอะไรเลย
โหเกิดการตายแล้วเหรอกู
ลองนำ เราจะลอง
โอเค
ให้คุณโอ๊คนำมั่งเป็นไปสารพัดเลยนะคุณโอ๊คฮะโอเคนำ เดี๋ยวผมจะรอ เจออะไรไหมครับ
ไม่มี
อ้าว อะไรวะไม่เจอกูเข้าไปแล้วกูเจอนะ ทีวีมีอะไร ไม่มีอะไรเลย
กด ที่ใส่ดิ
กดแล้วอะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ย ใครปิดตู้ปิดตู้ ตะกี้มึงปิดเหรอ
ไม่มีที่อะไร
เอ้า กด E ก็ไม่เห็นเป็นไร
เฮ้ย
เชียจิ๊กซอว์ไอ้สัส โอ้ยเหี้ยไอ้บอลทูเพย์เกมไอ้เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยวขึ้นอย่างนี้ ขึ้นไปก่อนเฮ้ยเดี๋ยวตอนนั้นก็มีทางนี่วะ อ้าวเดี๋ยวนี้ขึ้นได้อ้าวนั่นทางอะไรปะแต่ขอดู เดี๋ยวขอลงไปดูก่อนอันนี้มันทางอะไรอ่ะ มันให้เราลงมานี่หรือเปล่า เหี้ยโอ้ย เจอแล้วคุณเจอแล้ว โอ้
เจออะไร
แม่งเต็มหน้ากูเลย โอ้คุณน้องรีบมาช่วยผมหน่อยครับ เจออีกแล้ว ไม่ไหวแล้วไม่ไหว
รอดิเฮ้ยรออะไร
โอ้แล้ว ทำไมเดี๋ยว ต้องดูสำรวจให้หมดมันอาจจะเป็นทางไปก็ได้โอเคกูยอม ตรงนี้สำรวจแล้วเดี๋ยวเมื่อกี้โดนสองเด้งเลยครับท่านผู้ชม โอเคฮะเดี๋ยวผมไปดูตรงนี้ก่อนครับผมมีทางแยกอีกแล้วครับโอ้ยทางแยกครับ คุณนกเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมไม่รู้ผมจะเจออะไรมัน โอเค โดนไปแล้วหนึ่งครับผมอ๋อหลงละ ผมตอนนี้ผมเริ่มหลงแล้วครับผม โอ้มันหลอนจนกูหลงแล้วเนี่ย อะไรวะเนี่ยคือมันให้เราเข้ามาทำไมให้เรามาตกใจเล่นเหรอหรือยังไงเฮ้ย บอกผมทีสิจิ๊กซอว์ฉันต้องมาทำอะไรเนี่ยฮะ
ร้อนจริงๆ
โอ้ผมว่าคลิปนี้ท่านผู้ชมคงจะแบบสนุกเลยนะครับคงจะสะใจเลยทีเดียว
โอ้ ย
คุณโอ๊ค
ไอคนที่แนะนำส่งแมปมาให้มือนี้มันน่านัก
น้องครับ น้องทำไมน้องต้องส่งแบบนี้มาด้วยครับแม่งหลอนเต็มที่เลยฮะไม่เคยเจออะไรแบบหลอนแบบติดต่ออ้าวเฮ้ยนี่อะไร เฮ้ยนี่ผมมาโผล่ในห้องอะไรก็ไม่รู้ครับผมมี XO ด้วย
ฮะ
มันมีรหัสมันมีแบบเอ้ยเนี่ยเติมคำ X เอาตัว X ไปใส่มั้ง XO XO อ่ะเรียบร้อยครับผม 91B อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะมันจะให้เราเข้ามาทางนี้เปล่าครับคุณโอ๊คครับเฮ้ยนี่ไงกุญแจ มันน่าจะให้เรามาทางนี้นะคุณโอ๊คเนี่ยฮะคุณโอ๊คมาทางนี้ครับผมนี่เราได้กุญแจที่จะไปเปิด ใน ประตูนั้น คุณโอ๊คช่วยนำไปหน่อยครับเดี๋ยวผมจะถือนี่ไว้
อืม
ตอนนี้เปิดไม่ได้ครับผมนี่นำเข้าไปเลยครับ
กูไม่มีไฟ
เดี๋ยวผมปลดไฟให้เดี๋ยวผมปลดไฟให้นี่สองให้ละ นำเลยฮะนำเลยนำเลยกูโดนมาเยอะแล้วเฮ้ยกูจมดินโอเค
เดี๋ยวนะ
ไปได้อยู่ โอเคเราขึ้นไปเป็นไงบ้างครับมีอะไรบ้างไหมครับ
ไม่รู้ครับผมมองแต่น้องหมา
เอา <laughs> ไปต่อไปต่อไปต่อ เดี๋ยวผมจะถือนี่ไว้ <laughs> อันนี้ก็ลูกบอลที่คุณโอ๊คเสกเอาไว้ เปิดทางโอ้โหค่อยๆเคลื่อนไปอย่างช้าๆเลยนะฮะ อ่ะไปแล้วครับไม่ต้องมาแอบมองครับ โอเค นี่ไงเปิดทางแล้วเย้เดี๋ยวมาใส่ก่อนตอนนี้เราได้กี่ช่องแล้วโอ เคได้อยู่ก็ยังเหลืออีกโอ้พระเจ้านี่ไงห้องนี้ผ่านไปแล้วโอเคห้องต่อไปแล้วครับผมยังมีหลายห้องรอเราอยู่นะฮะ โอ้ my god เลือกที่ที่มันปลอดภัยที่สุดเหมือนจะให้เราเข้าไปข้างใน และคิดว่าอันไหนมันปลอดภัยว่างั้น
ไม่รู้สิ
โอ้ยโอ้ยอย่า
ในห้องสุดท้ายแล้วทางสุดท้ายเนี่ย
เหลือทางเดียวเฮ้ยอ้าว
แม่งกันตายเหมือนกันนี่หว่า
อะไรวะ ทางหลอกเหรอเราจะขึ้นไปได้ยังไงเนี่ยฮะ คุณโอ๊คใช้อ้าวอ๋อนี่ไงมันให้คีย์บอร์ดเรามาเยี่ยม
เอาอย่างไรสัก
แม่ก็ว่าอยู่มันจะเอาทางขึ้นมาให้เราขึ้นไปได้ยังไงวะโถเอ้ย มา โชว์เข้าให้ เปิดทีละห้องเลยแล้วกัน โอ้โหไปทางไหนดีครับคุณโอ๊ค
โอ้ประตูหลายบานมาก
โอ้โหปิดเองเลยนะไปทางไหนดีวะคุณโอ๊คครับ
กูจะกล้าเข้าไปไหมเนี่ย
มันก็ต้องช่วยกันนะฮะไม่งั้นเราอาจจะไปต่อไม่ได้โอ้โห
โอเคชาลี
เชี่ยทางทุกทิศเลย
รักก่อนเพื่อนนะ
เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไอ้ซ่า
ใจเย็นว้ายอุ้ย
ชาลี
อะไรเล็งผ่าน ว้าย เฮ้ยเสียงอยู่ห้องใกล้ๆเฮ้ยเดี๋ยวค่อยไปหาดีกว่าไปห้องอื่นดีกว่า ไม่ไหว เอาเท่าที่เราเล่นได้ก็พอละ ผ่านไม่ผ่านไม่รู้โอ้โหห้องนี้ชักจะแบบว่าอลังการน่าดูอ้าว
โอ้ยรู้เปล่ามึงรู้ไหมว่าโดนที่ไหนฆ่า
เออ
ซอมบี้ครึ่งท่อนคน
โอ้ย โอ้โห กูเจอเฟรดดี้ว่ะโอ้กูเจอเฟรดดี้คือมันแลดูแบบเหมือนเป็นเฮ้ยอะไร
ทีนี้รู้ยัง โอ้ย โอ้ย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 
โดนแล้วใช่ไหมโดนแล้วใช่ไหม
พี่เป็ดพี่เป็ด
ชัดเลยมึงก็โดนมันกับกูนี่ว่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปสำรวจกันต่อเรื่อยๆครับว้าวเชี่ย มันโดนอีกแล้ว โอ้โห มันมาแบบต่อเนื่องอ่ะ คุณโฮนมาแต่แบบต่อเนื่องเลยอ่ะไม่ให้กูพักเลยใช่ไหมโอ้ยเสียงไม่ละ โอ้ย เฮ้ย คืออยากจะบอกว่า แมปนี้มันมาโคตรบ่อยอะผมคือมัน jump scare โคตรบ่อยอะบอกเลย โอเคเฮ้ยจะ เอาละฮะงานนี้กูโดนคนเดียวนะฮะคุณโอ๊คคุณไปทำอะไรนั้นครับ แหมเห็นผมโดนแล้วชอบเลยนะอยู่ข้างนอกเลยทีเดียว เอาละ เราเอาเท่าที่ได้ครับผม โอเคเรารู้สึกว่าเราจะมีเพื่อนแล้วฮะโอเคคุณโอ๊คช่วยไปหาเพื่อนหน่อยครับ อุ้ย อุ้ย เอ้าหายไปไหนเป็นไรอ่ะ มีอะไรไหม แสดงว่าโดนละแสดงว่าโดนละ <laughs> โดนแล้วไงโดนแล้วไงได้เวลาพักกูบ้าง อ่ะละไซส์โอ้ยเหี้ย มึงจะหลอกกูทำไม ไม่ต้องมาให้มึงไม่ต้องมาให้ใส่กู มึงเข้ามาเลยมึงเข้ามาเลยเดี๋ยวนี้เลยเปิดประตูครับ
ติดกูติด
มึงจะไปลอยทำไมแล้ว โอเคในห้องน้ำนี้ไม่มีโอเคครับ เราสามารถเห็น เดี๋ยว
กูติด
เฮ้ยนี่ฮะคุณโอ๊คฮะกระจกนี้ มันสามารถเห็นเงาของเราใช่ไหมฮะ แต่พอมาดูกระจกนี้ครับผม
อะไรเนี่ย
กระจกนี้เฮ้ยอ้าว
เฮ้ย
เดี๋ยวมันไม่ใช่ กระจกส่องแต่มันเป็นกระจกที่ไปอีกด้านหนึ่งนี่หว่า อะไรวะเนี่ย อันนี้คือกระจกจริง นะฮะมีช่างภาพติดตัวมาด้วยครับผม โอเคไหนดูสิเฮ้ยนี่ไงเจอของละ
เฮ้ยระวังไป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 ก่อนนะไปก่อน
เอาละ เฮ้ย เดี๋ยวนะ โอ้เสียงมาเสียงมาโอเคไม่มีอะไรไปไปกลับไปเร็วเร็วเร็วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แค่นี้แหละโอเคห้องนี้เหมือนจะไม่มีอะไรโอ้โหนะรู้สึกว่าห้องนี้จะมีแต่นักแคสเกมทั้งนั้นเลยนะคุณโอครับ
ไหน
เนี่ยห้องเนี่ยมันมีแต่พวกแบบภาพนักแคสเกมเนี่ย พวกยูทูบเบอร์อะไรพวกเนี้ยมีคุณมาร์ค แล้วก็ใครไม่รู้อันนี้ใครไม่รู้อันนี้ใครไม่รู้ อันนั้นใครไม่รู้อันนี้ใครไม่รู้อันนี้ใครไม่รู้แล้วนี่ใครวะเนี่ยทำไมหน้ามันแบบนั้น PewDiePie เปล่าวะโอ้นี่ไงเจอของแล้ว เฮ้ยเอ้าเฮียพูดถึง PewDiePie มา กูว่าแล้ว
จารี่
กูว่าแล้วช่วยด้วยโอ้โอ้โอ้เปิดให้กูเปิดให้กู โอ้ PewDiePie โอ้เฮียแล้ว PewDiePie หลอกกูแล้ว
จารี่ไป
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันหลอนกูมันหลอนกู เฮ้ยมันหลอนกู
ทางขึ้น
เฮ้ยออกไม่ได้เฮ้ยออกไม่วะออกไม่เนี่ยไม่โอ้โหเฮ้ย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 โอเคโอเคโอเคออกแล้วว้า
ดันไปเรื่อยๆว้า นึกว่าจะรอดแล้วมึง
โอ้เอออุตส่าห์ออกมานั้นมันใส่ไปเลย เอาละประตูต่อไป อ้าวประตูนี้เปิดไม่ได้อีก
กดได้กี่อันวะ
เฮ้ยนี่ไงตรงนี้ก็ยังไม่ได้เข้านี่ว่าเปิดครั้งแรกยังไม่ได้เข้าเลย
เข้าไปดิ
อ่ะไปแล้วห้องนี้แบบโอ้ เสียงมาเลยฮะเสียงมันมาก่อนเลย เดี๋ยวดูสิ3376เฮ้ยเป็นรหัสห้องนั้นเปล่าวะ3376อะ
ไปดิ
เฮ้ยเดี๋ยวจำรหัสนี้ไว้ก่อนแล้วเราค่อยเอาไปใส่3376นะฮะคุณโอ๊คฮะ3376เหมือนเอามันเป็นรหัส เอาเปิดห้องนั้นอุ้ย อ๋อเชี่ยมันเปิดตู้เซมันเปิดตู้ล็อกเกอร์ได้ตายหาละ โอ้คือเราต้องเปิดให้หมดเลยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย
เอา
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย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 ไอ้จอห์นซีน่าไอ้สัส เฮ้ยจอห์นซีน่า
ไป
กูเกี่ยวเหี้ยอะไรวะ กูเจอของไงกูเปิดตู้ถูกไง ไอ้เหี้ย อ่ะ ไอ้เชี่ยห้องของจอห์นซีน่าหรือเปล่าวะเนี่ย ให้ห่ากูตกใจเมื่อกี้ เปิดมา His name is John Cena ตื้อตื้อตื้อไอ้เหี้ย มึงเล่นงี้เลยเหรอ3 3 3มึงเหงาเหรอโอ้ครับ คุณโอครับมึงเหงาเหรอครับ ทำไมมันไม่ได้อ่ะมันไม่ใช่รหัสนี่เหรอมีห้องที่มันแบบเขาวงกตนั่นน่ะที่ยังไม่เรียบร้อย เฮ้ยนั่นไงกูโดนแล้วไง โอ้ยไอ้เหี้ยศพบักแล้วกูศพกูบักแล้วอ้าวกูยังไม่ทันเข้าไปในห้องที่มันมีเสียงดังๆเลยกูก็ตายกูก็โดนไอ้ซอมบี้ครึ่งตัวอ๋อหรือว่า ไอ้ซอมบี้ครึ่งตัวมันจะเดินไปทุกที่อะไรประมาณนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ
อ่ะฮะ
เราก็ต้องอย่าเดินไปเจอมันว่างั้น เพราะมันจะเดินไปทุกที่ เฮ้ยนั่นไงนั่นไงกูโดนอีกแล้วกูไม่ไหวไอ้สัตว์ มาไอ้เหี้ย มา คิดเหรอมันจะฆ่าจีแมนตายมึงคิดเหรอ แน่จริงมา มาเลย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอย่างงี้กูต้องรอจีแมนนั่นแหละ <laughs> กูกะจะไม่เล่นสูตรแล้วนะเฮ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยคือ
เอ้า
กูกะจะใช้พายกันโกงมาสักหน่อยแม่ง มันไม่หยุดให้กูเฮ้ยนั่นไงกูเห็นแล้วกูเห็นมันเดินกูเห็นมันทะลุไปแล้วคือเสียงที่เราได้ยินก็คือเสียงไอ้เจ้าซอมบี้นั่นแหละครับ เฮ้ย ทำไมเสียงมันสะ ถ้ามันจะหายากสักขนาดนี้นะ เฮ้ยนั่นไงกูเห็นมันโผล่หลังอยู่กูเห็น ไปซะไปซะเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว
เจอแล้ว
เออเจอแล้วเจอคีย์บอร์ดแล้วเฮ้ยเฮ้ยออกเร็วเร็วโอ้โหกูต้องมาเปิดประตูแล้วก็ต้องมา หยิบคีย์บอร์ดเนี่ยนะโอ้โหเหี้ย จะโดนมันเล่นเนี่ยจะโดนมันเล่น เร็ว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  เจอแล้ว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 จะได้ไปต่อจะได้ไปต่อ โถ่ย โอเคโอเคใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เอ้ยอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งมานะไอ้เชี่ยโอ้ย กว่าจะได้ติดนี้นานมากฮะท่านผู้ชม เอาละ ตอนนี้เราก็เหลือแค่2อันเหลือแค่สองที่มันติดไอ้ตรงไอ้ที่มันมีไอ้ตัวไอ้ห้องมีรหัสนั่นแหละ คือก็ไม่รู้ว่ามันแบบ ยังไงอะไรงี้ แล้วอีกห้องนึงก็น่าจะเป็นห้องใหญ่ที่มันไม่มีที่เปิดนั่นหรือเปล่าโอ้งั้นเราต้องรีบหน่อยละโอ๊กเปิดเลยเปิดเลยหยิบเลย เออหยิบเลย อ้าว
อ้าว
เฮียแล้วเนี่ย ว้าว โอเคโอเคกูได้แล้วกูได้แล้วกูได้แล้ว
เอาเร็ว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 
เฮ้ยมันติดประตูมันออกไม่ได้อะ
อ่ะเรื่องออกแล้วเนี่ย
เนี่ย มันไม่ออกมันเหมือนมันติดอะไรสักอย่าง ใช่พายกันนี่โอเคโอเค ดึงไป
เออได้แล้ว
โอเคโอเค
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เดี๋ยวแล้วมันจะเหลือหนึ่งประ
เอ อจะนี่เร็ว
นี่ไงเหลืออีกหนึ่งอ่ะอีกหนึ่งมันอะไรอ่ะ ไอ้นี่เปล่าเอ้ยนี่ประตูนี่เปล่าอ๋อประตูนี่เปล่า
เหมือนกัน
เอ้า เข้าไม่ได้อันนี้เข้าไม่ได้ แล้วมันคืออะไรอันหนึ่งวะ แม่น่าเสียดายนะผู้ชมฮะอีกแค่หนึ่งประตูเท่านั้นเราก็จะสามารถชนะ ในแมปนี้ได้แล้วแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะถ้าเกิดจะให้มาหาใหม่ก็ต้องมาเริ่มหาใหม่ตั้งแต่แรกเลยทีเดียวเชียวมันจะเป็นการเสียเวลามากมายโอเคสำหรับวันนี้เราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก่อนที่คลิปมันจะนานไปกว่านี้นะครับใช่ไหมครับน้องครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับคุณโอ๊ค